วันนี้เป็นหัวข้อเรื่องความจริงกับสิ่งลวง อันนี้เกิดจากมานั่ง ภาวนาตรงหน้าเมรุหลวงปู่แล้วก็ทำงานทั้งวัน เตรียมงานก็นึกถึงว่ามันเป็นสัจธรรมอย่างหนึ่ง คนเราสามารถจะลืมความจริงอะนะก็ไปหลงในสิ่งที่ปรุงแต่งภายนอกก็เลยตั้งชื่อว่าความจริงกับสิ่งลวง ฮัลโหล
ครับ
ฮัลโหล
ได้ยินครับ
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ตอบด้วยเพราะว่ามัน ขึ้นไม่ค่อยดี
ครับ
ฮัลโหล
ได้ยินอยู่ครับชัดเจนครับ
ก็ความจริงกับสิ่งลวงเนี่ย ก็ พูดถึงความจริงอะนะมันก็ได้แก่อริยสัจสี่ ไตรลักษณ์ มรรคผลนิพพาน รวมถึงบาปบุญชั่วดีต่างๆเหล่านี้ ก็เป็นสิ่งจำเป็นเป็นสิ่งที่ อยู่ในชีวิตของสัตว์โลก ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับกฎแห่งกรรมไปด้วยนะสิ่งเหล่านี้
ครับ
คือมันเป็นความจริงในชีวิตของสัตว์โลกที่เกิดมา จะได้สุขได้ทุกข์ก็ด้วยความจริงเหล่านี้ ถ้าเราไม่รู้ไม่เข้าใจก็จะเป็นทุกข์นะ ผู้รู้ เข้าใจไม่ ผู้รู้ที่เข้าใจในความจริงก็จะได้รับความสุข ผู้ที่รู้และเข้าใจในความจริงก็จะได้รับความสุข อันนี้เน้นเลยนะ ผู้รู้และผู้เข้าใจในความจริงก็จะได้รับความสุข และก็ แก้ไขในสิ่งที่ไม่ดีในสิ่งที่ผิดนะ ในสิ่งที่เป็นทุกข์สามารถยกตนพัฒนาตนออกจากทุกข์ได้ในที่สุด ตรงกันข้ามนะ กับคนที่ไม่มีความรู้ความเข้าใจในความจริง ก็จะได้แต่รับความทุกข์ ฝ่ายเดียวพระเจ้าบอกเป็นฝ่ายเดียว คือ ไปหลงอะนะเรียกลวงไปหลงภาพลวงสิ่งที่ต่างๆที่ปรุงแต่งภายนอกอะนะ
ครับ
อันนี้เป็นคนที่ไม่เข้าใจ ย่อลงมาให้สั้นที่สุดก็คือ เข้าใจในธาตุในขันธ์นี้แหละไม่ใช่อย่างอื่นนะเข้าใจในธาตุในขันธ์ คือเราอาศัยธาตุนี้ขันธ์นี้ทำความดีและกิเลสไปนิพพานนะในที่สุด ก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย ถ้าเราเข้าใจในธาตุในขันธ์ในความเป็นจริงของมันก็คือง่ายๆแก่เจ็บตายอะไรอนิจจังทุกขังอนัตตาเหล่านี้ ก็ทำให้เรา เป็นสุขได้จนถึงไปนิพพานได้
ครับ
ตรงกันข้ามถ้าหากหลงไหลยึดมั่นในขันธ์มากๆคือเข้าใจผิดเป็นมิจฉาทิฏฐิเกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย อันนี้หนัก <laughs> ก็ปรุงแต่งตามสมมุติมากนะจะปรุงแต่งไปตามสมมุติตามกิเลสตัณหาที่มันปรุงแต่งขึ้นมามันก็วิ่งตาม มันทำให้เป็นทุกข์ทรมานมากถึงแม้ว่าจะนั่งอยู่ในเรื่องหาดใหญ่โตอยู่ในที่ใดก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ ไม่มีความสุขถ้าจิตมันปรุงแต่งไม่รู้จักความจริงหลงสิ่งที่ลวงภาพลวงนั้นคือสิ่งที่ไม่จริงอะนะ พระเจ้าเปรียบขันธ์เอาไว้เหมือนเช่นพยับแดดทั้งหมดเปรียบเหมือนพยับแดดเปรียบเหมือนฟองน้ำ คือเป็นของชั่วคราวท่านมองให้สั้นที่สุดเป็นของชั่วคราว สมเด็จพระสังฆราช ท่าน กลั่นออกมาท่านบอกว่าชีวิตนี้น้อยนัก คือในมุมมองของท่านท่านมองว่าชีวิตน้อยนัก ก็กรรมจากท่านก็เอาคำว่าพยับแดดหรือฟองน้ำอะไรมาเปรียบ ก็ทำหนังสือว่าชีวิตนี้น้อยนักถ้าไปอ่านเลยก็ อาจ จะมีสติมี สัมปชัญญะมากขึ้นนะ ชีวิตนี้น้อยนัก หรือเริ่มมองอีกมุมนึงว่าชีวิตนี้ ชีวิตบัณฑิตบอกสั้นอันนี้จำไว้เลยนะมันนึกขึ้นออก ชีวิตบัณฑิตบอกสั้นคนโง่นั้นบอกว่ายืนยาวอันนี้เน้นเลยนะคนเดียว
ครับ
ช่วยโพสต์ลงด้วย
ครับ
เกี่ยวกับชีวิตนะท่านจะเปรียบไว้ชีวิตก็เหมือนกับพายัพแดดฟองน้ำ หรือชีวิตนี้น้อยนักหรือจะเป็น คำสโลกคำสั้นๆชีวิตบัณฑิตบอกสั้น คนโง่นั้นบอกว่ายืนยาว อันนี้ก็คือชีวิตที่มันตกอยู่ใต้อำนาจของไตรลักษณ์นะ อันนี้เป็นความจริงภายนอกจริงๆความจริงในวันนี้จะแบ่งเป็นสองอย่าง ความจริงภายนอกก็คือธาตุขันธ์เรานี่แหละ เช่นมีเกิดมีแก่เจ็บมีตายตกอยู่ในอำนาจของไตรลักษณ์อะไรเหล่านี้ อันนี้ความจริงภายนอกนะ ซึ่ง มันก็เป็นสิ่งที่เราสัมผัสได้มองเห็นได้ง่ายๆแต่ความจริงภายในคือมรรคผลนิพพาน คือบาปบุญชั่วดีในตัวเรานี่แหละ แต่วันนี้จะเน้นไปที่มรรคผลนิพพานที่การปฏิบัติ ก็คือในการปฏิบัติเนี่ยถ้าปฏิบัติแล้วเนี่ยมรรคผลนิพพานไม่เกิด ไม่มีความสุขไม่รับความสบายใจก็ไม่ใช่มรรคผลนิพพานในทางพระพุทธศาสนา เป็นความจริงนะถ้าไปเกิดสิ่งอื่นอย่างอื่นมันเป็นสิ่งลวงสิ่งแฝงขึ้นมา จะเป็น ญาณหรือเป็นฌานก็แล้วแต่ส่วนมากจะเป็นฌานมากกว่านะมันเป็นภายใน คือเราปฏิบัติแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรต่างๆนิมิตอะไรต่างๆขึ้นมารู้เห็นอะไรต่างๆแต่มันด้วยอำนาจฌานสมาธิมันสูงอะนะ แต่ว่าสิ่งนั้นก็เหมือนเรานอนหลับเราฝันเห็นอะไรต่างๆมากมายทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายก็ตื่นขึ้นมาเรื่องนั้นก็หายไปฌานก็เหมือนกัน ถ้าเราเข้าฌานได้ละเอียดลึกมันก็จะได้สัมผัสอะไรแปลกๆต่างๆมากมาย แต่ว่าพอออกจากฌานแล้วก็สิ่งนั้นก็หายไป เราก็อยู่ในโลกสมมติอยู่กับธาตุขันธ์อันนี้แหละมันก็เป็นทุกข์กับธาตุขันธ์อันนั้นคือกลุ่มที่ผู้ที่ มุ่งฌานสมาธินะ เห็นจริงรู้จริงเห็นจริงในสิ่งนั้นมันก็ไม่เที่ยง แปรเปลี่ยนไปนะ อันนั้นถ้าไปหลงตรงนั้นก็เป็นภาพลวงอีกแบบหนึ่งภาพลวงในมิติของจิตนะ ส่วนภาพลวงภายนอกก็คือเราปรุงแต่งกับธาตุขันธ์ว่าเที่ยงว่าสวยว่างามอะไรทำนองเนี้ยมันก็จะหลงไหลไปเพราะร่างกายเมื่อธาตุขันธ์มันแปรเปลี่ยนไปก็เป็นทุกข์โดยเฉพาะผู้หญิงจะเป็นทุกข์กว่าผู้ชาย อันนี้ ง่ายๆเลยนะมองเห็นคือในเรื่องรูปในเรื่องรูปนะ อันนี้คือความจริงกับสิ่งลวงฉะนั้นเราจะไปหลงสิ่งลวงอยู่ตราบใดที่ สติปัญญาจิตเรายังไม่เห็นความจริงให้มันรู้แจ้งในจริงจริงๆเห็นแจ้งเห็นชัดเห็นสะอาดสว่างในใจจริงๆนะมันจะพ้นทุกข์ได้แต่แค่เรารู้ตามตำราหรือ เกิดขึ้นเป็นบางครั้งบางคราวนี่ก็ยังดับทุกข์ไม่ได้นะ บางทีถ้าเราไม่ปลงไม่ปล่อยไม่วางมั่งมันก็จะยากหน่อย ส่วนเรื่องญาณนะพระเจ้าก็เน้นญาณ ในลัทธิอื่นศาสนาอื่นเกิดญาณไม่ได้เกิดญาณไม่ได้มรรคผลในลัทธิอื่นศาสนาอื่นไม่มีมีแต่พระพุทธศาสนา ที่มีเจริญวิปัสสนาญาณเป็นพื้นฐานแล้วก็ได้ญาณต่างๆมา อาสวัคยานในที่สุดนะคือญาณไม่เยอะมากแต่มันเป็นญาณของพระพุทธเจ้า ญาณ73ปัญญา9นะ แต่พระอรหันต์มีได้แค่หนึ่งเท่านั้นเองหนึ่งองค์หนึ่งญาณเท่านั้น ยกเว้นอภิญญาก็ต่างอันนั้นอยู่ที่บารมีใครสั่งสมมามันจะมีไม่เหมือนกัน อันนี้ก็เป็นปัญหาเหมือนกันคือผู้ปฏิบัติธรรมส่วนมาก อยากได้อภิญญาอยากได้ฤทธิ์ได้เดชอยากได้ฌานอะไรต่างมากมายนะ ก็เลยเป็นทุกข์แทนที่จะมีความสุขไปฝึกสมาธิไปนั่งสมาธิ อยากได้สุขก็เป็นทุกข์ เพราะไปปรุงแต่งสิ่งที่ลวงนั้นอ่ะ ที่ท่านบัญญัติไว้ในตำราอะไรต่างๆนั้นอ่ะมันเป็นของพระริยเจ้าชั้นสูงหรือ ผู้ปฏิบัติได้มรรคได้ผลแล้วอย่างน้อยอนาคามีขึ้นไป อันนี้มันละเอียดมากก็ไม่ต้องไปสนใจมากนะเราอยู่ในขั้นกามกับความดีก็พอสองอย่างเนี่ย เราอยู่กับกามคุณมีความสุขกามคุณแล้วก็มีความดีคู่ๆไปด้วย คือไม่เบียดเบียนผู้อื่นก็พอนะ ไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นให้รับความทุกข์เดือดร้อนก็โอเคแล้วแหละอยู่ได้พระเจ้าก็สั่งสมบารมีไป กว่าจะตรัสรู้เป็นพระเจ้าท่านเกิดอะไรบ้างหลายอย่างท่านก็อยู่ในกามคุณ แล้วก็บำเพ็ญความดีเป็นพระเจ้าสิบชาติก็ล้วนแต่อยู่ในวัง มีลูกมีเมียมีคฤหัสถ์สมบัติต่างๆมากมาย แต่ท่านก็บำเพ็ญความดีไปด้วยเป็นเรื่องปกตินะมีศีลมีคุณธรรมเติมเข้าไป อันนี้ ก็ เป็นเรื่องของความจริงนะความจริงภายนอกก็คือธาตุขันธ์ที่เราเห็นได้สัมผัสได้เนี่ยมันแปรเปลี่ยนไป แปรเปลี่ยนไปตามกาลตามเวลาเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ถ้าเรามองเห็นความจริงตรงนี้เราก็จะมีความสุข ก็จะมีความสุข ไม่ปรุงแต่งมากตรงถ้าเราไปลงภาพลวงคิดว่ามันเที่ยงแท้ยั่งยืนอะไรมันก็จะเป็นทุกข์ไปเรื่อยๆมันง่ายๆแต่ความทุกข์ภายในอันนี้ภายนอกนะส่วนความจริงภายในก็คือเรื่องมรรคผล ญาณฌานพวกเนี้ยต้องศึกษาให้เข้าใจว่า ฌานญาณญาณก็มีจริงนะเกิดขึ้นเป็นเรื่องของการดับทุกข์ส่วนฌานนั้นก็แบ่งเป็นสองอย่างฌานโลกุตระ ก็คืออริยะชาอริยะคือเป็นที่พักจิตของพระอริยะท่าน หรือคนธรรมดาก็ได้ ถ้าอยู่เงียบที่เราอยู่เงียบๆหรือได้พักและไหว้พระสวดมนต์นั่นก็คือการพักจิต มันก็มีความสุขในระดับหนึ่งคือสมาธิพื้นๆคณิกะง่ายๆก่อนแค่นี้แต่อัปปนาอะไรลึกๆมันไม่ได้ อุปจาระกันคณิกะอุปจาระอัปปนามันไม่ได้แล้วอย่างเรามีกามคุณอยู่ มีกามมีเกี่ยวข้องกับโลกอยู่มากมันไกลมากพวกมันไม่ต้องไปพูดถึง แล้วผู้ที่ฝึกสมาธิฌานอะไรมากๆก็อย่างที่เล่าให้ฟังบรรยายไปครั้ง มันจะเห็นจริงแต่ว่ามันก็เป็นภาพลวงตา อันนี้เรื่องอย่างเงี้ยอย่างหลวงปู่ชาหลวงปู่ดูลอย่างเงี้ยท่านจะอธิบายไว้ถ้าศึกษาแนวจิตหลวงปู่ดูลกับหลวงพ่อชาอาตมา22รูปเนี้ย เป็นแนว ทุกจริตอาตมานะ สององค์นี้ชอบมากๆเลยหลวงปู่ดูลกับหลวงพ่อชา เข้าง่ายเข้าสัมผัสได้ง่ายเวลาเราไปอ่านธรรมะท่านนิดหน่อยมันก็ไปได้เลยเพราะว่ามันเป็นจริตเดียวกัน จิตกับปัญญา ฉะนั้นวันนี้ก็จะฝากสั้นๆก็คือความจริงกับสิ่งลวงก็แยกออกจากกันได้ให้เข้าใจทั้งสองอย่างอันนี้คือจริงอันนี้คือลวง มันมีบทหนึ่งพระเจ้าท่านตรัสเอาไว้นะ ซึ่งเป็น สรุปทั้งหมดของเรื่องนี้ก็คือความจริงกับสิ่งลวงก็คือ เราเกิดมาจากสิ่งไม่งามไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จะหาความงามความเที่ยงความเป็นสุข ความเป็นตัวเป็นตนมาจากที่ใดนี่ในพระไตรปิฎกนะอันนี้พูดเป็นภาษาไทยภาษาบาลีจำไม่ได้เยอะ เราเกิดมาจากสิ่งไม่งามไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จะหาความงามความเที่ยงความเป็นสุขเป็นตัวเป็นตนมาจากที่ใด อันนี้เป็นอารมณ์ภาวนาที่อาตมาใช้ตลอดมาจนทุกวันนี้ แล้วก็มองไปจนว่าอาตมาใช้กายานุปัสสนาคือเพ่งอธิ บวกอสุภะแล้วก็อย่างลงสู่ไตรลักษณ์มันก็ เอาตรงนี้ขึ้นมาเสริม มันเป็นเรื่องไตรลักษณ์อยู่ในตัว อันนี้อยากให้โพสต์ลงนะคุณเด เราเกิดมาจากสิ่งไม่งามไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา จะหาความงามความเที่ยงความเป็นสุขความเป็นตัวเป็นตนมาจากที่ใดอันนี้สำคัญมากอันนี้ในพระไตรปิฎกเลย พุทธเจ้าสรุปให้สั้นๆแค่นี้ก็เป็นเรื่องของความจริง ส่วนสิ่งลวงก็เป็นอีกอันหนึ่ง ส่วนสิ่งลวงก็คือ เราไปหลงว่ามันเป็นตัวเป็นตนเป็นอัตตาขึ้นมามันก็เป็นทุกข์ มันง่ายนิดเดียวนะหัวข้อมันก็บอกอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าเราใช้วิจารณญาณอยู่นี่โสมนสิการนิดนึง ก็ไปต่อยอดอีกเอาเองก็แล้วกัน สำหรับวันนี้ก็ ยุ่งอยู่กับงานหลวงปู่นะประเด็นเครื่องเสียงก็มีอยู่ก็บรรยายก็คงไม่ได้เยอะแต่ว่าหัวข้อมันก็ชัดเจนอยู่แล้วล่ะ ความจริงกับสิ่งลวงเพียงแต่ว่าเราไปทำความเข้าใจให้ชัดเจนขึ้นให้ละเอียดขึ้นมันก็จะเห็น ในแง่วิปัสสนา อันนี้สำคัญที่สุดนะ ก็ฝากไว้ด้วยนะให้เข้าใจเรื่องสิ่งความจริงกับสิ่งลวงทั้งภายนอกทั้งภายใน ก็ง่ายๆไม่มีอะไรมาก โอเคสำหรับวันนี้ก็ยุติหัวข้อธรรมะเพียงแค่นี้นะ